และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับทาง CPF 1 ในภาคเอกชน ก็ต้องการจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการส่งกุ้ง CP Pacific ปลอดภัยไร้โควิด ซึ่งเป็นกุ้งที่จับจากฟาร์ม แล้วก็ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคเลยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น เพื่อจะได้ไม่ต้องมีการผ่านการสัมผัสจากคนจำนวนมาก ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
จากสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด -19 ในตลาดกลางขายกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร อาจทำให้หลายคนเกิดความกังวลกับการเลือกซื้อกุ้งเพื่อการบริโภค บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ออกมาย้ำ ผู้บริโภคมั่นใจได้ กุ้ง CP Pacific ปลอดภัยไร้โควิด -19 นายไพโรจน์อภิรักษ์นุสิทธิ์รองกรรมการผู้จัดการบริหารธุรกิจสัตว์น้ำ CPF เปิดเผยว่า กุ้ง CP Pacific เป็นกุ้งที่สด สะอาด ปลอดภัยกับผู้บริโภคทุกคน และเป็นกุ้งที่จับจากฟาร์ม ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคทันที ณ ร้าน CP Fresh Mart ซึ่งมีมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด ทั้งนี้กระบวนการผลิตกุ้ง CP Pacific จะเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงที่ดีด้วยระบบ CPF Combined Model ภายใต้แนวทาง 3 สะอาดประกอบด้วย พื้นบ่อสะอาด น้ำสะอาด และลูกกุ้งสะอาด ปรับปรุงสภาพแวดล้อมของบ่อเลี้ยงกุ้งให้สะอาดขึ้น ช่วยให้กุ้งอยู่สบาย กินอาหารได้ดี มีอัตราการเติบโตที่ดี รวมถึงการใช้โปรไบโอติก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคของกุ้ง โดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะในระหว่างการเลี้ยง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับในสถานการณ์โควิด -19 CPF ให้ความรู้เกษตรกร ซึ่งเป็นต้นทางของการผลิตกุ้ง ในการป้องกันโควิดอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การระบาดครั้งแรก โดยกระบวนการทั้งหมดเป็นไปอย่างรอบคอบรัดกุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบโลจิสติกของบริษัทที่สามารถขนส่งกุ้ง CP Pacific จากฟาร์ม ส่งตรงถึงมือผู้บริโภค และช่องทางจำหน่าย ช่วยลดการสัมผัสของคนจำนวนมาก ตอบโจทย์วิถีปกติใหม่ ทั้งนี้ CPF ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยทางอาหาร และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดห่วงโซ่การผลิต